Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyaā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naccagītavāditavisūkadassanā mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ vibhūsanatthānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. เสียงพระธรรมอำนาจประหลาดยิ่ง เห็นประจักษ์ชัดยิ่งสิ่งสดใส เสียงพระธรรมมีฤทธิ์ปิดทุกข์ใจ ให้ดับไฟคลายพิษจิตว่างเอ่ย ภาษาธรรมที่เราและท่านทั้งหลายที่สดับรับฟังตั้งแต่ต้นจนอวสาน ก็เป็นสาระธรรมของท่านพระอาจารย์ ดอกเตอร์ อาจารย์ดร.สังคมท่านก็ให้สาระตั้งแต่เบื้องต้นต้นอวสานก็เป็นสาระที่กระตุ้นให้เราและท่านทั้งหลายมีกำลังในการประพฤติปฏิบัติธรรมมีกำลังในอยู่ในพระศาสนาถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นจนอวสานและก็ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติที่กายวาจาใจธรรมทั้งหลายเหล่านี้ย่อมให้เรานั้นมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม กระผมในนามตัวแทนของสถานปฏิบัติธรรมบ้านแสงจันทร์สัปปายะ ซึ่งมีคุณโยมนาโยมรัตนาแสงจันทร์ก็ขอกราบธรรมเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาให้โอวาทสารธรรมในค่ำคืนนี้นั้นบุญใดกุศลใดที่ทางคณะโยคีผู้ปฏิบัติธรรมกระทำมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน ขอยกบุญนี้ถวายบุญนี้ให้พระอาจารย์หมดเลยขอเราท่านทั้งหลายโปรดให้สาธุการพร้อมกัน
สาธุ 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 อนุโมทามิ